อนุวัฒน์พาหา อภิรมย์วงเวียงจันทร์คือหนึ่งในอีกหลากหลายคู่ของกลุ่มหลากหลายทางเพศ เช้าทุกวันอนุวัฒน์จะเป็นคนทำหน้าที่พาคนรักมาทำงาน เขาทั้งคู่คบหากันมานานกว่า 5 ปี ผ่านพิธีการแต่งงานและผูกข้อไม้ข้อมือตามวัฒนธรรมท้องถิ่นของบ้านเกิด
ที่บ้านอะโอเคกับ สิ่งที่ไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกเกิดแล้วตั้งแต่เกิดเขาไม่ได้ แอนตี้อะไรแต่เขาจะกลัวว่าเราอ่ะจะเป็นคนโดนหลอกอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่เราก็ไม่เคยทำพฤติกรรมอย่างนั้นกับที่บ้านให้ที่บ้านเห็นอะไรเงี้ย แล้วตั้งแต่รู้จักกันคบกัน2 ปีเขาก็พาโมเน่อะ ไปหาที่บ้านเขาก่อน เราถึงเปิดตัวกับทางบ้านเรา
ในส่วนที่บ้านฝั่งนี้เขาไม่ซีเรียสเรื่องอันนี้อยู่แล้ว เพราะว่าที่บ้านเครือญาติส่วนมากก็จะเป็นทอม เป็นส่วนนี้ก็มีให้เห็นเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยอันนี้อยู่แล้ว
ญาติพี่น้องเป็นเยอะ ทางบ้านเขาก็เปิดเขาก็โอเพนกันหมด
ทุกวันนี้เขาทั้งสองคนช่วยกันสร้างครอบครัว และพอเก็บทรัพย์สินหวังใช้เป็นการดูแลกันยามบั้นปลายชีวิต แต่ข้อจำกัดของเขาทั้งคู่ คือสิทธิ์ในการดูแลซึ่งกันและกันตามกฎหมาย การสร้างครอบครัวเหมือนคู่ชายหญิงทั่วไป
ข้อจำกัดของพรบคู่ชีวิต มันไม่เหมือนสมรสเท่าเทียมระหว่างชายหญิงไงมันมีข้อเปรียบเทียบเยอะเรื่องสวัสดิการในการใช้ชีวิต ทางการแพทย์ ทรัพย์สินมรดกใช่ไหมคะเยอะมาก ถ้าจะผลักดันทางเรื่องนี้เราก็อยากให้เขาเท่าเทียมกันหมดเลยให้เราเป็นเหมือนผู้หญิงให้เขาเป็นผู้ชายให้ดูแลซึ่งกันและกันได้ตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเรื่อง เจ็บไข้ได้ป่วย ผ่าตัดใหญ่อะไรเงี้ยที่เราต้องเซ็น แล้วเราอยู่กันสองคนอย่างเงี้ยญาติพี่น้องอยู่ไกลอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ต้องเซ็นให้กันได้เพราะเราอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตอ่ะ
ทีนึงก็คือ
เช่นเดียวกันกับมุมมองของหมอดูต๊อกแต๊กที่เธอเป็นผู้หญิงข้ามเพศหรือทรานเจนเดอร์ที่มองว่าสมรสเท่าเทียมมีความจำเป็นในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์ของคู่สามีภรรยา
เข้าไปถวายไปกราบไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ แต่บางคนรู้สึกว่ามันเกิดผลกระทบกับพวกเขาอย่างเช่นคนที่เป็น LGBT ถูกไหมคะเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ชายหญิงแต่งงานกันสามารถเอารายได้ไปลดหย่อนภาษีต่างๆนานาได้ในขณะเดียวกันเนี่ย เพศเดียวกันเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปลดหย่อนได้หรือแม้กระทั่งการเซ็นอำนาจในการรักษาพยาบาลหรือพวกประกันชีวิตอะไรต่างๆนะมันมี in detail บางอย่างที่มันไม่ได้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนน่ะมองว่าทุกคนเกิดมาเป็นคนไทยไงนึกออกปะแล้วทุกคนก็มองว่าเอ๊ะเวลาเสียภาษีฉันก็เสียแต่ทำไม อันเนี้ยทำไมถ้ามันผิดเหรอที่ฉันไม่ไปแต่งงานกับผู้หญิงหรือฉันผิดเหรอที่ฉันไม่ไปแต่งงานกับผู้ชายฉันถึงได้ลดหย่อนภาษีไม่เท่ากันกับชายหญิงโดยแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบปกติอะนะคะ
สิ่งที่เธอและหญิงข้ามเพศหลายๆคนต้องการนั่นคือการเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อเพื่อระบุสถานะตัวตนก่อนการแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายและครอบคลุมไปถึงกฎหมายการฟ้องชู้
Transgender เนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะแต่พอไปจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมด้วยกันเนี่ยเราก็ไม่ happy ที่เราจะใช้กับนายกับนาย ถูกปะเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นนางสาวก่อนเพื่อที่เราจะไปใช้เป็นนางสาวกับนายเพื่อให้มัน complete เดี๋ยวมันมีเคสหนึ่งคือเป็นผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายจดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมาย แต่มาวันหนึ่งผู้ชายนอกใจภรรยา เราขออนุญาตใช้คำว่าภรรยาหลวงเนาะ ที่แต่งงานถูกต้องกับกฎหมายไปมีสัมพันธ์ เชิงชู้สาวกับ transgender woman แต่ภรรยาจับได้ทุกอย่างจับได้แต่เอาผิดไม่ได้ ทางด้านกฎหมายฟ้องชู้ไม่ได้เพราะ มันคือนายกับนาย ในข้อกฎหมายถูกไหมคะดังนั้นอันนี้เรารู้สึกว่าเราเห็นใจผู้หญิงนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้เกิดความเท่าเทียม ในโลกใบนี้ในสังคมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเป็นนางสาวแล้วเกิดกระทำผิดแบบนี้ถูกไหมเราพูดในลักษณะของ transgender ทำผิดแล้วผู้หญิงก็รู้สึกว่า เฮ้ย เออว่ะวันนึงมันจะเกิดขึ้นกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรากันไว้ก่อนดังนั้นการที่เราเปลี่ยนกฎหมายตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เป็นคำนำหน้าหรือ ให้ใช้ ประมวลกฎหมายที่มันสามารถเปลี่ยนได้ตรงที่ว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นชายหรือหญิงเพราะถ้าเป็นชายหรือหญิงมันจำกัดแค่ชายและหญิงไงแต่เราไม่เคยเห็นว่าชายนอกใจหญิงไปคบกับชายหรือไปคบอะไรเงี้ยมันมีตรงนี้เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ดังนั้นเนี่ย พอถ้ามันได้เปลี่ยนกฎหมายตรงนี้ค่ะมันก็จะทำให้เกิดการแบบเท่าเทียมมากขึ้น
หมอดูต๊อกแต๊ก A4 ยังมองว่าหากประเทศไทยมีการสมรสเท่าเทียมจะทำให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตขึ้นเพราะคนกลุ่มนี้มีกำลังซื้อ ยังมีความเห็นของผู้ผลักดันสมรสเท่าเทียมอย่างครูทัน ธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์และผู้สมัครสส LGBT คนแรกของพรรคประชาธิปัตย์ที่เปิดเผยว่ากฎหมายพรบคู่ชีวิตยังค้างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ของสภาชุดที่แล้วจึงอยากจะฝากให้สภาชุดต่อไปดำเนินการต่อเพื่อต่อยอดไปถึงพรบสมรสเท่าเทียม หากไทยเปิดเสรีในเรื่องนี้ได้ก็จะทำให้ประเทศไทยพัฒนาและก้าวหน้าทันประเทศอื่นๆในเรื่องความหลากหลายทางเพศ
ครูคิดว่ามันเป็น ธงอันแรกที่มันเปิดประตูความหลากหลายจริงๆนะถามว่ามันเป็นความหวังของประเทศไทย คือมันเป็นความหวังที่จะทำให้ประเทศเราทัดเทียมนานาชาติว่าเราเนี่ยโอบรับความหลากหลายจริงๆ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยรู้ LGBT รู้สึกยังไง ครูคิดว่าเขารู้สึก มีความหวังและตั้งตารอให้วันที่เขาสามารถมีสิทธิ์ เท่าเทียมกับทุกเพศเกิดขึ้นค่ะ
สาเหตุที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมยังไปไม่ถึงไหน ผู้ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ และนักวิชาการด้านเพศภาวะ เพศวิถี และอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่างมองกันว่าการสมรสเท่าเทียมไม่ได้รับความสำคัญ การยึดติดกับหลักศาสนาความเชื่อ และการสื่อสารให้สังคมเข้าใจ
มันน่าจะเป็นลักษณะของการยัง เข้าใจกันไม่ดีพอ และคนที่อธิบายก็อาจจะอธิบายในมุมของตัวเองมากจนเกินไป โดยที่ไม่ได้อธิบายในมุมของส่วนรวม เข้าใจคำนี้ปะคือมองประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม แต่ถ้าเราอธิบายให้มันเกิดว่าถ้าเปลี่ยนอันนี้มันเกิดประโยชน์ส่วนรวม มันก็จะผ่าน อันนี้กรณีแรก กรณีที่สองก็คือว่าไม่ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็แล้วแต่ในการ ออกแบบตรงนี้เนี่ย คนยังมีความ เข้าใจหรือมี แบรนด์ของ LGBT เนี่ย recall ว่า LGBT เป็นคน aggressive เป็นคนขี้วีน เป็นคนที่ไม่ได้ดังใจจะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรอปะคะแบบมีความอวดเก่งอะไรเงี้ยคือคนเข้าใจแบบนี้แต่มันมีหลายแบบมากๆ ทุกวันนี้มันไม่ใช่มีแค่คนที่เป็น LGBT ไงเนี่ยหรอปะชายหญิงก็มีเหล่านี้ ดังนั้นพอเขามีแบรนด์ recall ในใจตัวเองอยู่แล้วว่าคนกลุ่มนี้เป็นอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีกำแพงกั้น โดยที่ไม่ได้เปิดใจแล้วฟังตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยจิบต้องไปช่วยมาหลอกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรอปะมันก็มีหลายกลุ่มหลายมุมมองเพราะเราไม่สามารถให้คนมาคิดเหมือนเราได้ แต่ถ้าถามว่าติดปัญหาตรงไหนปัญหาใหญ่ ๆ เลย คือคนที่เป็นคนสื่อสารเรื่องนี้ ไม่สามารถสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนชาวไทยได้ทั้งหมด
ประเทศไทยเนี่ยยอมต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบเนาะครับผมมองว่าคน ผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับเขาอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าเฮ้ย เป็นเขาก็อาจจะมองว่าอ่ะผู้ชายกับผู้ชายเป็นแฟนกันก็คบกันเหมือนเพื่อนไปสิทำไมต้องแต่งงานล่ะทำไมต้องจดทะเบียนทำไมต้องมีธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกันอย่างเงี้ยหรือว่าจะแบบแต่งงานกันวันหนึ่งเลิกกันฟ้องหย่าสมมติหรือว่าสมบัติต้องมาแบ่งกันอะไรเงี้ยผมมองว่าเฮ้ยหรือทำไมต้องมีลูกผมมองว่าเขายังไม่เก็ตภาพ เขาไม่เข้าใจเขามองว่าอ้าวผู้หญิงกับผู้หญิงก็เป็นเพื่อนกันไปสิผู้ชายกับผู้ชายก็คบกันเหมือนเพื่อนสิผมมองว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่พอเขายังไม่เข้าใจอะครับ แล้วเขาอาจจะยังไม่ได้โหวตสนับสนุนเพื่อให้พรบตรงนี้ผ่านพอด้วยความที่เขายังไม่เข้าใจ
เราก็ต้องตั้งคำถามว่า เวลาที่เราพูดถึงเรื่องพรรคก้าวไกลเนี่ย เราต้องการอำนาจประชาชนเรี่ยรายเงินบริจาคในการหาเสียงอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหมคะ เพราะว่าเราพยายามจะบอกว่าเรามาจากประชาชน สิ่งที่เราจะทำในสภาคือตอบแทนประชาชน เพราะฉะนั้นครูต้องตั้งคำถามกลับไปว่าเอ๊ะแล้วมันมีพรรคการเมืองไหนไหมที่รับเงินศาสนา มีพรรคการเมืองไหนไหมที่รับเงินของกลุ่มความเชื่อบางกลุ่มที่สุดโต่ง มันมีผลประโยชน์อะไรหรือไม่ใช่ไหมคะอันนี้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่ตั้งคำถามเพราะบางครั้งครูก็รู้สึกว่าเรื่องความเท่าเทียมมันเป็นเรื่องไม่ยากที่จะพูดเป็นเรื่อง simple เป็นเรื่องพื้นฐานแต่บางครั้งครูก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเวลาที่เราพูดเรื่อง ความเท่าเทียมพื้นฐานทำไมกลุ่มคนบางกลุ่มหรือ ไม่เข้าใจหรือคนที่มีอำนาจบางคนก็ไม่เข้าใจสักที
สาเหตุที่มันไม่ไปไหนสักทีเนี่ยเพราะสังคมไทยยังอยู่ในอาการของการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้น วิธีคิดตรงนี้มันหยั่งรากลึกเราอยู่ในวัฒนธรรมที่บอกว่าการรักต่างเพศเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแต่การรักเพศเดียวกันเนี่ยเป็นสิ่งผิดปกตินะคะสมัยก่อนก็บอกว่าเป็นโรคใช่ไหมคะมีเป็นอาการทางจิตนะเป็นอาการทางจิตเพศเนี่ยนะคะเป็นอาการทางวิถานในรูปแบบหนึ่งทางจิตวิทยาลักษณะแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้รากที่มันฝังลึกแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยเกิดความกลัวว่าถ้าเราอนุญาตให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยได้แต่งงานกันอะไรแบบนี้ค่ะมันจะทำให้เกิดความผิดปกตินะคะ การวิปริตอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นหรือการเบี่ยงเบนอะไรบางอย่างในทางสังคมเนี่ยเกิดขึ้นหรือไม่การจะส่งเสริมให้คนมีความสุขจากการที่เขาได้แต่งงานแล้วก็มีตัวตนอย่างถูกต้องในทางกฎหมายทำไมมันถึงยากนะคะเราก็ต้องกลับไปแก้ที่รากแนวคิดตรงนี้ก่อนคือต้องไปทลายสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคภายในใจของคนที่มันถูกปลูกฝังผ่านทางระบบการศึกษาศาสนา วิถีทางการเมืองอะไรต่างๆให้เราเลิกเกลียดกลัวนะคะความรักที่มีต่อเพศเดียวกันสักทีนะคะแล้วก็มองให้มันเป็นความรักปกติธรรมดาเช่นที่หญิงชายสามารถที่จะแสดงความรักแล้วก็สามารถที่จะจดทะเบียนนะคะเป็นคู่ชีวิตกันได้ในเป็นคู่ชีวิตคู่สมรสกันได้ในทางกฎหมายนะคะ
นักวิชาการด้านเพศภาวะเพศวิถียังบอกอีกว่าสมรสเท่าเทียมถือเป็นเรื่องสามัญปกติที่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางเพศ แต่ยังไม่เห็นพรรคการเมืองไหนนอกจากบางพรรคการเมืองที่ผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะต้องไม่ลืมว่านอกเหนือจากการสมรสเท่าเทียมแล้วในเรื่องของสวัสดิการของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศยังมีอีกหลายมิติที่รัฐจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ